ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม ซี เอฟ จี พี เอส นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาทำการรีวิวเรือนะครับ วี สอง ครับเรือที่ผมเซฟไว้ วี สอง เออมาอะไรวะ อี พี สอง นะครับผม นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเออเรือลำนี้นะครับผม แต่ว่าอืม เดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงครับ ตัดไปตอน ไอ้พวกเนี้ยมันมันมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเอามันออกก่อน แป๊บหนึ่งครับผม ตัดไปตอนผมออกแล้ว โอเคครับโอเคครับผมก็ได้ ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับผม ก็ นี่นะครับเซิร์ฟเอ่อเซฟที่ผมจะ รีวิวครับผม ก็ผมก็ได้แอบไปสร้างเรือมานะครับผม ก็น่าจะมีหลาย อี พี อยู่ละ อี พี สองนี่ก็น่าจะได้อยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่คือเรือประจำตระกูลของผม ที่ผมชอบเอาไปใส่ตอนอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์อะไรก็ ใช้เรือลำนี้แหละครับอืม แล้วมีอีเวนต์อะไรก็ใช้แต่เรือลำนี้แหละครับ มีอะไรมากหรอกครับก็ใช้แต่เรือลำนี้นี่แหละ ผมไม่ต้องกดไปหรอกครับผมแค่กดเอาบล็อกกาวออกแค่นั้น นี่ครับ แต่แป๊บนึง ก็โอเคครับเมื่อกี้ผมได้ทำการหลุดนะครับผม ผมได้ทำการหลุดนะครับผมผมก็เลยต้องเข้าใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับ ก็ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ผมจะมานั่งกันเลยครับผม นี่ ออกเรือ ตอนออกเรือมันก็จะอย่างนี้ครับ นี่ครับ จะมีปืนใหญ่นะครับผมเพราะผมใช้ในการยิง อะไรพวกนี้นะครับผม ทำอีวงอีเวนต์ นะครับผม ผมก็จะใช้ทำอีวงอีเวนต์นะครับเรือลำนี้ อ่า ก็ผมจะปิดก่อนนะครับผม ในตัดก่อนอ่ะ ผมกดสี่ จะหลบหลบหลบด่านนี้นะครับ ก่อนไป ทำท่านี้ก่อนทำให้หล่อ นี่ โอ้ครับบินดีๆไม่ไป บินดีๆไม่ไป บินดีๆไม่ได้เลยนี่ บินดีๆไม่ได้เลยนะ บินดีๆไม่ได้เลยอะไรนี่ บินดีๆไม่ได้เลย อะไรครับนี่ พี่ บินดีๆไม่ได้เลย เออ ครับหักลงครับจังหวะนี้เอาไงครับ เงี้ยวหักลงครับจังหวะนี้โอ้หลบได้ครับโอ้ยเอเอเออะไรนี่ อะไรกัน ยิงบ้าอะไรกัน หลบให้ให้ได้จะหลบให้ให้ได้ยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้วโดนมาแล้ว โดนมาแล้วโดนมาแล้วยิงปืนใหญ่ให้ดู เชี่ยชิบหายแล้ว หายแล้วยิงอะไรไปเนี่ย ข้ายิงอะไรกันไปกัน ยิงอะไรไปกันนี่ นี่ยิงอะไรไปกันนี่ นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเลี้ยวให้ดู นี่ครับ ท่านผู้ชมแบบถ้าผู้ชมแบบไม่ไม่คอมเมนต์เลยครับผมก็ ผมตอนนั้นผมไปโหลดครับเดี๋ยวผม ผมก็ต้องไปโหลด intro มาใหม่อีก มันจะปวดหัวจริงๆ intro ตัวเองสงสัยต้องไปโหลด intro ในช่องมานะครับผม ผมต้องไปโหลด intro ในช่องมาใช่ไหม โอเค ไม่จำเป็นต้องไปโหลดในนั่นอีกแล้วมันช้า โหลดในนั้นมันช้าเดี๋ยวโหลด intro มา ถ้า intro แบบ intro มันหายอะครับ คลิปนี้ก็ intro น่าจะไม่เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ขออภัยด้วยนะครับถ้า intro ไม่เหมือนเดิม นะครับ แต่ตอนนี้ติดพิษแล้วครับตอนนี้พี่โล้น พี่โล้นไม่ใช่ผมตอนนี้ที่ไซตามะเขาจะทำอะไรครับ จังหวะนี้อะไรกันนี่ โอ้โห รอดมาได้ไงกัน โอ้โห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  โอ้โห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  รอดมาได้แรงกันครับ รอดไปได้ยังไงกันรอดไปได้ยังไง ต้องใช้ปืนใหญ่ในการเคลียร์ทางแล้วครับผม ยิงแม่มเลย ยิงไม่ได้ด้วยอะไรกันเนี่ย ยิงไม่ได้ด้วย ยังไงก็ไม่แพ้อยู่แล้วอันนี้มันอึดนะครับ อึดนะ เดี๋ยวจะลองยิงลูกเต๋าดูนะครับผม ลูกเต๋ามันจะแพงไหมเอ้าอะไรกันเนี่ย ยิงลูกเต๋าโอ้ลูกเต๋าแข็งน่าจะยิงได้อยู่ เต๋ามันแข็งแข็งน่าจะยิงได้อยู่นะ บอกว่าเลยถ้าเรือนี้หายก็คือสวยครับแค่นั้น สวย พี่โล้นครับพี่โล้นไซตามะ โล้นพี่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 โล้นไซตามะครับ อ้าวปืนใหญ่หาย โน่ แมวนะปืนใหญ่ แมวนะปืนใหญ่ ยังไม่น่าเลยนะปืนใหญ่ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มี intro นะครับเพราะผมยังไม่ได้โหลดมา เพราะผมลบเออทุกอย่างครับออกไปจากเครื่อง ก็มี intro ก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะไม่มีนะ intro น่าจะไม่มีเนาะ ยังไงก็ต้องลงได้อยู่แล้วสู่อิสรภาพอยู่แล้ว เร่งเวลาแล้วครับจังหวะนี้ไป โอ้ครับ อะไรกันนี่ ผมบอกว่าเร่งเวลา อะไรกันนี่ ผมบอกว่าเร่งเวลา แป๊บนึงครับ โอเคครับ ก็จังหวะนี้ ก็เมื่อกี้ก็ได้ตายไปนะครับ ที่โล้นก็ได้ตายไปนะครับผม ตำนานใหม่จะเกิดขึ้นมา นี่คือเรือลำที่ผมสร้างขึ้นมา นี่คือเซฟครับ ผมก็จะมารีวิวเซฟนี่ แล้วก็อันนี้เอาไปเป็นทดลองลับของผมนะครับผม ห้องทดลองใต้ดินนะครับ เดี๋ยวพาไปเซฟต่อไปกันเลย ก็นี่นะครับ เซฟต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม มันคือเรือฟาร์มดีๆนะครับผม เรือวาร์ปนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ดีตอนอยู่สีขาวนะครับผม งั้นผมไปอยู่สีขาวดีกว่า ไปกันเลย ก็โอเคนะครับผม ผมก็ได้ขอคนนี้เข้าไปนะครับผม ก็ผมก็จะเสกเรือฟาร์มมาเลยนะครับผม นี่คือเรือฟาร์มของผมนะครับ ที่ผมใช้ฟาร์มเป็นตลอดนะครับ ก็ นะครับ นี่คือเรือฟาร์มของผมนะครับ นี่ครับ ก็คือเรือวาร์ปนะครับผม ผมก็ใช้ตลอดนะครับนี่ ซึ่ง ตอนตอนแบบ เอออะไรวะ ตอนตอนตอนแบบจะแบบ มันเร็วเกินไปนะครับผมก็จะโดดลงไปนะครับ ตรงเส้นชัยนะครับ ซึ่งผมที่ติดผมติด jetpack ไว้ตรงนี้งั้นเหรอ ก็ว่าถ้าถ้าถ้ามันจะตกทะเลผมก็ใช้ jetpack ลงมาต่อนะครับ จะได้แบบลงเร็วๆนะครับ อืมเผื่อตกตรงนั้น เผื่อตก นี่ครับ ผมก็จะกระโดดลงมาอย่างนี้ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าผมโดดเงี้ยผมก็จะตกครับ แต่ถ้าผมอยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่ตรงนู้นครับ อยู่ตรงนู้นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องนะครับ มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ถ้าผมโดดโดดลงมาเลยผมก็จะตายนะครับ แต่ถ้าผมโดดลงมาอีก อีกนิดนึงครับ โดดช้าๆนะครับ โดดมันยืนอยู่ตรงเนี้ย ผมก็จะแบบ ก็เดินมาเก็บได้ครับ แต่ถ้าผมเดินมาตกนู้นครับตกตรงนู้นผมก็ตกโลกครับ นี่ครับ ก็ชนะแล้วนะครับผม เอ่อ เอ่อแถมอีกให้สักเรือดีไหม แถมให้สักเรือดีไหม ก็แถมให้ดีกว่านะครับ มันก็จะเป็น เรือหุ่นยนต์ครับ ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดของผมเองนะครับผม เป็นเรือที่ผมพยายามเลียนแบบเขาแต่ ไม่ได้ เลียนแบบไม่ได้ นะครับ ก็แก้บั๊กบั๊กมันแก้เงานะครับ ก็เขาแก้แล้วครับ จี เอ็ม Map Build Vote ก็แก้แล้วนะครับผม นี่ปกติเขาต้องทำอย่างนี้นะครับผม ก็คือขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็มานั่งอย่างนี้นะครับผม นะ แล้วก็ติดเค้กอย่างนี้ครับ แล้วก็กระโดดอย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับผม แล้วก็ติดบล็อกกาวตรงนี้นะครับผม ไม่ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับผม ติดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ติดตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ แต่ตัวละครผมปรับให้มันตัวเตี้ยนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับผม ขออภัยด้วยครับผม นะ นี่นะครับผม ก็จะติดอย่างนี้นะครับผม ก็ติด ติด ติด อ่ะ ติดไม่ได้เป็นไร ติดไม่ได้เป็นไรอ่ะ ติดไม่ได้เป็นไร ก็ติดได้นะครับผม ก็มันก็จะติด เอ่อ เดี๋ยวนึง โอเคครับ ก็จะติดอย่างนี้นะครับผม ไปไปหนึ่ง ก็จะติดอย่างนี้ครับผม นี่ แล้วผมก็ลบ เอ่อ ไอ้พวกนี้นะครับผม ลบ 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 นะครับผม ปิด แป๊บนึง ลบออกมาแล้วนะครับผม แล้ว เอ่อ เอ่อ อะไรเนี่ย ลืมอะไรไปหรือเปล่า ก็อย่างนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบเท้าอย่างเงี้ยครับ เหมือนเฟรมไคเซอร์ นะ มันก็ใช้อย่างนี้ครับ เพื่อแบบ ก็เอาเท่ๆครับ อืม เรือลำเนี้ย ก็เท่ๆครับ นี่ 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 เนี่ยครับ ชน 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 ชนครับ ชนครับ รออะไร ชนดิครับ ชน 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 นี่ <laughs> นี่แหละครับผม ที่ผมต้องการ ชนอย่างนี้เลย นี่ ผมก็ใช้ชน ชน ชน คนปิวนะครับผม ใช้ชน ชน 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 ชนไปเรื่อยครับ มา ตายซะ พวกนี้ บ้านะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พอเพียงแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ